สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูการทำ thesis ของเด็กฟิล์มกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสตูแล้วทุกคนคือ warp แบบไวมากๆ แบบไม่ต้องมี insert เลยนะ นี่คือฝ่ายสวัสดิ์ที่จะวางของไว้แล้วก็ใครที่หิวนงหิวน้ำหิวข้าวก็ต้องมากินตรงนี้ ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะมีฝ่ายนี้เป็นหลักนะ อันนี้คืออะไรเราทำอะไร
แผนกกินไง
นี่ไงนี่ไง
แผนกกินไง
กินได้เลยของในกองคือมันเป็นเงินส่วนรวมอยู่แล้วมันกินได้เลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่
จริงๆจะต้องมีคนนั่งคุมนะ แต่ไม่มีดูทรงไม่มีได้ยังไงได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นคือสวัสดิ์เราทำอะไรเราทำอะไร
ผมทำ sound ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปถามซาวตอนพักๆว่างๆ อยากรู้ว่าตรงนี้คือฝ่าย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝ่ายสวัสดิการนะคะ แล้วก็นี่ชื่อพี่แก้วนะคะ พี่แก้วก็จะเป็น PM PM ก็คือ Production Manager แล้วก็เป็นฝ่ายสวัสดิการด้วยสองหน้าที่
Production Manager มีหน้าที่อะไรครับ
มีหน้าที่จริงๆ แล้วมีหน้าที่ run break อยู่ในกอง แต่ตอนนี้ต้องมานั่งนอกกองเพราะต้องมาดูแลตรงนี้
เพราะในกองมันมีคน run break แทนไปเยอะมาก
ใช่
นี่อ่ะวันนี้วันจริงแล้ววันนี้ต้องมีความรู้เลย มึงทำอะไรฮะมึงทำอะไรอยู่
นั่งอยู่
แล้วทำอะไรหน้าที่อะไร
อันนี้ผมเป็นผู้ช่วยหนึ่งครับ
ผู้ช่วยกล้อง
ผู้ช่วยกล้องครับ
ไม่ใช่ผู้กำกับนะ
ไม่ใช่
โอเค อันนี้คือ
ยายกล้อง
ฮะ
ยายกล้อง
ยายกล้อง
ยายกล้องไง
ยายกล้อง
เอาเป็นภาพแบบสั่นๆนะ
นี่คือลองกินคร่าวๆแล้วทุกคนตอนทำจริงออกมาจะเป็นยังไงไม่รู้นะอาจจะเป็นอย่างนี้ก่อนที่เห็นใช่ไหม
spoil หนังกับเรา
spoil ดิให้ดูก่อนหน่อยนึง
เยโด
วุ่นวายไหม
วุ่นวาย
วุ่นวายอยู่อันนี้คือยังไม่เริ่มใช่ไหม
ยังไม่เริ่มเลย
เริ่มกี่โมงเริ่มกี่โมง
เริ่มมาคุยมา8:30
8:30แต่ตอนนี้
นี่10 โมง
10 โมงเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องปกติไหม
กับเรื่องปกติแล้วเนี่ย
เอามาแล้วนี่ผู้กำกับสั่งถ่ายแล้วนะ
โอ้โหไอ้สัสเสียงเล่นนังก๊อกไอ้สัส
เอายังอันนี้ใกล้เอายังใกล้
แล้ว
ขอดูสักทีคนดูแบบอยากดูสักทีก่อนดูคนดูต้องทำอะไร
กดไลค์
พร้อมยังพร้อมยัง
กดแชร์
ไม่ได้นะโดมโลโตไม่ได้นะไม่ก็ให้น้องแขกไปข้างหน้าก็ได้
ว่ามันจะตัดแสงเขียวออกไปไม่ได้อะมันจะเป็นปัญหา แต่ว่าเขาสั่งเอาแบบนี้ซึ่งมันยังมีแสงเขียวติดหลังโดมอยู่เห็นไหมตรงนี้
ดูในนี้ก็รู้นี่อ่ะดูในนี้ก็รู้
นั่นแหละมันมีแสงเขียวแสดงอยู่สีขาว
ถ้ามันไม่เยอะมากไม่เป็นไรเพราะยังไงมันไปปรับในโปรแกรมดึงขึ้นดึงลงอยู่แล้วมันต้องปรับ
ถ้า confirm มันปรับได้ก็โอเค
ก็ถามพิงดูว่าปรับได้ไหม
ตามนั้น พร้อมนะ
พี่จะได้ไม่ต้องลำบากแบบแก้
โอเค ตามนั้นครับ
ถุงถ่านนี่มันเอาไว้ใส่อะไรนะ
ฮะ
เอาไว้ใส่อะไรนะถุงถ่าน
ใส่ถ่านเลยพี่
ถ่านอะถุงถ่านอะใช่แต่เอาถ่านเนี่ยเอาไว้ใส่อะไร
ใส่ wireless
มันมีไว้ทำอะไร
รับเสียงนักแสดง
คือมึงโง่ขนาดไม่รู้เลย
กูอาจจะไม่ได้โง่แต่ว่าคือคนดูเขาไม่รู้
อ๋อ
ด่าคนดูยังไงนะ
รับเสียงจากนักแสดงครับนักแสดงเราก็จะติดในตัว wireless ที่เป็นไมค์
เป็นไมค์ wireless อยู่กับนักแสดงนะแล้วเราก็จะได้ยินด้วย
ใช่
ในการที่ใส่หูตรงนี้
จากหูฟัง
จำเป็นไหมในกองถ่ายจำเป็นไหม
ถ้าหน้าที่ sound ก็จำเป็น
จำเป็นต้องมีใช่ไหม
จำเป็นต้องมีแต่ไม่ใช่แบบนี้นะแบบอาจจะเป็นข้อหูก็ได้แล้วแต่คนถนัด
อันนี้คือเราทำพิมพ์หูเรามาแล้ว
ใช่
เพราะเราจะทำอาชีพนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ก็ใช้ระยะยาว10 ปีก็ไม่พังอะไร
พูดใหม่คนดูจะได้เห็นภาพไม่ใช่นี่คือทำ
ก็คือถ่านมันใกล้หมดมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยไฟมันจะพริบเนี่ยกำลังจะหมดแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนถ่าน ไม่งั้นเสียงเราจะ playback ไม่ได้
เป็นไรครับ ฮะเป็นไรครับ
เป็นคนโสด นักแสดงครับนักแสดง
เราเป็นนักแสดงเนี่ยทำยังไงถึงจะจบนักแสดง
คือในเอกการแสดงอ่ะมันก็ต้องมีแบบเหมือนแบบมันเหมือนตอนปีสี่มันก็ต้องมารวมกับเพื่อนคือตอนเรียนเอกอ่ะมันจะแยกออกไปเว้ยแล้วพอตอนจบปีสี่มันก็ต้องมาทำโปรเจกต์รวมกับเพื่อนก็คือโปรเจกต์ thesis อันนี้ ก็คือ ครับ
บัง
โปรดิวกำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เล่นเกม โอ้ยตรงไปโทษทีทำบัญชีนี่
ใช่เหรอ
จริงจริงจริงๆจับหน้าให้ดูด้วยเอา ไม่มีเห็นป่ะปิดหมดแล้ว
ถือเกมอยู่เลยนี่หว่า
ไม่มีงานหลักๆนะผมทำ produce ครับ produce ก็คือโปรดิวเซอร์ผู้อำนวยการสร้างง่ายๆเลยคือทำอะไรก็ได้ทำทุกอย่างที่ทำให้งานมัน run ไปได้ทำให้มันจนจบตั้งแต่ต้นจนจบคือถ้าพูดถึง produce อาจจะเป็นเรื่องของเงินถ้าพูดถึงผู้กำกับจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ นี่คือจำไว้นะทุกคนเวลาเข้ากองนี่คือหัวข้อใหญ่ produce ก็จะแบบ คอยคุยกับสปอนเซอร์คอย run สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับสวัสดีครับ ก็คอย run ตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องของสปอนเซอร์หาคนมาสนับสนุนหาเงินทุนแล้วก็คอยคุยคอยเร่งเวลาให้อยู่ในงบหลักๆก็ประมาณนั้นแหละแต่จริงๆมันมีอันอื่นอีกคือกูตอนนี้นะไม่เหมือน produce เลยเหมือนขี้ข้ามากเลยไอ้คิงใช้ให้กูเอาพัดลมมาไอ้อ้ำเอาฮาร์ดดิสก์ที่ให้กูลงไฟล์มาด้วยนะพัดลมน้ำแข็งนี่สวัสดิการยังสั่งกูซื้อน้ำแข็งเลยเหมือนตอนนี้เป็นทุกอย่างแหละแต่ว่าง่ายๆเลยคือเรามีหน้าที่แค่ให้งานมันจบได้อันนี้ต้องเร่งให้จบให้ไวตาม breakdown คือกำหนดเวลาที่เราจะถ่ายในวันต่อวันให้ดู breakdown นะทุกคน พุ่มกับขอโอวัลตินทุกคนน้องชงให้แล้วเดี๋ยวดูกันว่าอร่อยไหมเดี๋ยวเราให้เราเข้าไปเสิร์ฟแล้วเราก็ถามอร่อยไหมคะแล้วมาแล้ว พี่หมวกไปไหนพี่คนใส่หมวก
ผมครับ อ้าว
ลองกินลองกินลองกิน
โอวัลตินใช่ไหม
นี่ อร่อยปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อยากโหอยากได้ปลาต้องโกะเลย
อร่อยมากปะ
อร่อยมากทำไมวะ
เนี่ยน้องเขาชงให้ถ้ากูชงให้จะตอบว่า
รู้แล้วว่าน้องชงให้เลยชมว่าอร่อย
เอายี่รู้ได้ไงวะมึงกลับเอาข้าวเหรอ
ใช่เอาจากคนน่ารัก เอาจากแก้วเอาจากแก้ว
เนี่ยคนน่ารักคนไหน
นี่คนแก้ว
แล้วคนไหนอีก
แค่นั้นพอ
น้องก็เสียใจเนี่ยน้องก็หันมาเมื่อกี้ก็เสียใจนะ
ไม่ได้นี่รันให้กองแบบไปได้เนี่ยไม่มีเขานี่เราจบสิ้นกันแล้ว
ก็คือแก้วใช่ไหมเอาละอันนี้คือพักแล้วใช่ไหมครับ
พักไหมฮะ
ช่วงพักนี้ทำอะไรบ้าง
พักเหรอ ก็ว่าทีแรกว่าจะกลับไปเล่นวาโลก่อน
แล้วก็
ให้พักเรเดียนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาถ่ายต่อ
โอเคเลยอีก4 เดือนเจอกัน
4 เดือนไม่ได้
อันนี้ใครครับเนี่ย ใครครับเนี่ย
สวยค่ะ
โอ้โหไอ้เคียกล้องแม่งลงพุบลงไปแม่งพุบลงไปเมื่อกี้โอ้โห กูไปดูตรงอื่นต่อนะได้
ไม่คุยกันหรอ
ชื่อว่าอะไรครับ
ซัลลี่ค่ะ
ชื่อคล้องกันเลยดิ
ยังไงวะ
ยังไงวะเอา ยังไงวะอ๋อ <laughs> เจ็บปะวะ ระวังระวังเมื่อกี้กูเกือบเตะ
เฮ้ยคลิปนี้มันต้องมีความรู้นี่
ใช่ถูก
ใช่ไหม
ผู้กำกับทำอะไรบ้างในหน้าที่เมื่อกี้ของกูพูดของ produce ว่าอะไร
อ๋อผู้กำกับหน้าที่เหรอสั่ง cut อย่างเดียว
อะไร action นะ
action
ไอ้พามสั่ง
ไอ้พามสั่งปกติเราจะคิดว่าผู้กำกับสั่ง action ไม่กูนั่งอย่างเดียว
ก็คือนั่งดูให้พามจัดการ
แล้วชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากัน
ไอ้พามเป็นใคร
ไอ้พามผู้ช่วยผู้กำกับ ก็คือเนี่ยคอยสั่งคอย run กอง
ตอนนี้คนกำลังงงทำไมกล้องต้องยืนกันสองคนอ่ะอธิบายคร่าวๆ
คนหนึ่งอ่ะ operate ก็คือจับกล้องเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอีกคนหนึ่งอ่ะต้องโฟกัส เพราะว่าถ้ามึงจะมา operate แล้วโฟกัสไปด้วยตาย
อันนี้ไอ้รางนี่เรียกว่าอะไรคนดูยังไม่รู้ไอ้รางนี่เรียกว่าอะไร
รางเนี่ยเขาเรียกว่าแบบถ้าเกิดรู้ล่วงหน้าเนี่ยเริ่มมีลาง
ถ้าสมมติว่าดีหน่อยก็เรียกลางดีถ้าแบบมาแบบซวยๆลางร้าย
แล้วไม่ดีละต้องไปแบบสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์อันนี้คนดูกำลังงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมจัดไฟอะไรเยอะแยะทำไมแต่ละดวงไม่เห็นเหมือนกันเลยเขาเรียกว่าไฟเหมือนกันไหมพี่
เรียกว่าไฟเหมือนกันยังไงวะ
ก็คือเขาเรียกว่าอันนั้นก็ไฟอันนี้ก็ไฟไหมอันนี้ก็ไฟไหมเนี่ยอะไรดำๆเนี่ยไอ้ขาวๆนี่คืออะไร
ชื่อไดโนป่ะ ชื่ออะไรนะ Raptor
คือมันเหมือนแบบเอาสองตัวไปยิงกินแล้วเดี๋ยวเราต้องยิงคนแยกอีก 2-3 ตัวอะไร
ทำไมต้องมีไฟเยอะขนาดนี้พี่หนูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ก็
กล้องมันต้องใช้ไฟในการถ่าย
ใช่เหมือนแบบ กล้องมันต้องปรับรูรับแสง
ไฟถ่ายทำอันเนี้ยไฟล่าน
Damn girl.
เอางี้เรื่องไฟมันจะต่างๆกันเยอะถ้าใครจะรู้ลึกคือเราสามารถไปหาเพิ่มกันได้แต่หลักๆคือมันต้องใช้หลายตัวหลายแบบเพื่อที่จะให้ทั้งหน้าข้างหลังเป็นแสงในตามที่ต้องการ
ถามเด็กเป็ดดีกว่า ไฟมันต่างกันยังไงวะแต่ละดวงเลยรู้ไหม
มาเลย
เด็กเป็ด
หลักๆก็เรื่องสีพี่เรื่องสีไฟ
อุณหภูมิของมัน
ใช่อุณหภูมิเควิน
เควินคืออุณหภูมิ
ใช่
เรารู้จักแต่องศา
อันนั้นอากาศ
องศาจะใช้ในอากาศแต่ว่าถ้าเควินจะใช้ในสีซะมากกว่า
ใช่ครับเหมือนอันนั้นสีมันต่างกัน
อ่ะแล้วมากหรือน้อยถึงจะเป็นขาวหรือส้มอ่ะ
ถ้าน้อยจะเป็นส้มถ้ามากจะเป็นฟ้า
โอเคมากจะเป็นฟ้า
ใช่ใช่ครับ
นี่เป็นความรู้นะทุกคนโคตรแน่นเลยตรงเนี้ยมีอะไรที่ต้องรู้ไหมเกี่ยวกับเรื่องไฟครับ
หลักๆก็ความสว่างครับความสว่าง
เฮ้ยรู้เยอะนี่คือข้อมูล
จบ
นี่คือห้องสมุดไฟ พี่ไอสีขาวแล้วเรียกว่าอะไรครับเนี่ยอันเนี้ยคนดูถาม
ไอเป็นผ้างั้นเขาเรียกว่า silk ครับ
สีดำเรียกว่า
โกโบหรือว่าบางที่เขาเรียกว่า cut เอาไว้ cut แสงเอาไว้ตัดแสงครับ
แล้วสีขาวมีไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ soft แสงแล้วก็พวกกระจายแสงแบบกระจายให้มันแบบนวลๆฟุ้ง
ๆบางทีแสงมันอาจจะแข็งเกินที่เราต้องการก็เอานี่มาทำให้มันฟุ้ง
ใช่ครับ
สำหรับบทเรียนไฟนะครับจบเพียงเท่านี้
ครับ
สุดยอดครับ
ไฟล่า
เวลานี้นะครับทุกคนนะ บ่ายสามอุ้ยหน้ามืดสัตว์อ่ะบ่ายสามแล้วทุกคนบ่ายสามครึ่งมืดเพราะว่าฝนจะตกนะตาม breakdown ถึงไหน breakdown คือช่วงเวลาที่ต้องถ่าย cut scene อะไรเงี้ยตาม breakdown ถึงไหน
ตอนนี้เหรอ
สามครึ่งปัจจุบันบ่ายสาม
สามครึ่งนี้เสร็จแล้ว
สามครึ่งคือต้องเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ถึงไหน
ตอนนี้ นี่
ได้ประมาณ
แล้ว ก็คือตอนนี้ถ้าเป็นเวลาของอีก multiverse หนึ่งคือเรากำลังถ่ายตอนเที่ยงครึ่ง แต่ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว
เอาง่ายครับคือเบรกแตกคือไม่ตรงวันเวลาที่เราต้องการ คือไม่ตรงเวลาที่เราต้องการให้มันจะจบ ถ้าเบรกแตกนี้ถ้าเราต้องเสียค่าสตูเราจะเสียเพิ่มอีกเป็นหมื่นเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็มี OT พวกนี้ด้วย
OT อ่ะมันนี่คือแบบว่าเล่นมาถึงแบบ10 12 12แล้วอะ
แล้วมันก็จะเป็นแบบ
มันก็แบบเล่นต่อ overtime overtime
ที่อธิบายตรงถังนี้ให้เข้าใจง่ายๆ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร pilot เหรอ
ใช่เป็น
ก็คือการวางไฟนี่คือ green นะนี่คือจุดวางไฟนะหันไปอย่างนี้ นี้ไฟวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้นนะสำคัญในกอง green screen คือไฟใช่ไหม
ใช่ครับไฟสำคัญสุด
แล้วเสียงสำคัญไหม
สำคัญเหมือนกันแต่ว่าเราถ่ายในสตูไง
แล้วภาพสำคัญไหม
ก็สำคัญแต่ไฟสำคัญสุดไงหมายถึงว่า ตำแหน่งไฟการจัดไฟเลยแบบเนี้ยถ้ามันเคลื่อนนิดเดียวคือมันไม่ใช่เลยคือมันแย่มันจะแย่ไปหมดทั้งฉากทั้งเซตเลย
จริงครับตำแหน่งที่ตัดตรงนี้หน้างานเรียกว่า
ไม่ปกติถ้าตำแหน่งตรงนี้หน้างานจะเป็น DIT คอยทำแต่ว่า DIT ไม่ต้องมานั่งดู แต่นี่เราเพิ่มคีย์ไปด้วยเพื่อ เอาคนแบบลอง test ดูว่าเอ้ยถ้าใส่ตัวไฟล์เข้าไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ตอนนี้ครับ2 นิ้วหน่อย <laughs> ที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้แต่งหน้านะก่อนหน้านี้โอต่อยไปแล้วไม่เหมือนว่าทำยังไงให้มันเหมือนได้ขนาดนี้วะฝึกนานไหม
3 ปี
3 ปี ไอตัวนี้เท่าไหร่
หมื่นกว่า
ไฟตัวเดียวก็หมื่นฟ้าไม่ไปเก็บ
กำลังเปิด YouTube อยู่
อันนี้คือ YouTube อ่ะ YouTube อันนี้
ไม่ใช่ อันนี้เป็นซีนที่ทำมาแล้ว
มี Star Wars ด้วย
เฮ้ยไหนลองยืนเป็นเจไดยืนเป็นเจได
วาง
สนุกกันเยอะ
กูไม่ต้องใส่ซาวเลยอ่ะยังไม่ต้องใส่ซาวแล้วอ่ะ
วงวงวง
วงเฮ้ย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 วงกับไว้
lightsaber มันจะมีเป็นสีสีใช่ไหมอันนี้เป็น lightsaber LGBTQ+
ครบทุกสี
รุ้งมารุ้ง
spoil หน่อยนึงพอที่เหลือไม่มีให้ดูแล้วนะสัตว์พวกมึงไงไอคนไอเด็กใน YouTube มึงพูดเดี๋ยวไอเด็กใน YouTube ดูแค่นี้พอนะเอา
ไอเด็ก YouTube แค่นี้พอนะไม่ให้เยอะครับกักไว้ก่อน
ไปดูหนังจริงเอานะ
ใช่ครับ
ถ้าอยากดูแบบเต็มๆนะครับ ให้รอดูที่ฤดูหนัง
อ๋อเราจะไปโผล่ฤดูหนัง
ล่มถ้าไม่มีโควิด
ของกูก็ล่ม
ไม่มีโควิดนะ
เสร็จกองแล้วครับทุกคนนะเก็บของละนี่คือการเก็บของเก็บของก็จะเรียกว่าแรปของสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ thesis ในการออกกองก็ประมาณนี้ถ้าอยากรู้ลึกอยากรู้ว่าตั้งแต่ศูนย์จนถึงจบอ่ะเป็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์ถามไว้แล้วเดี๋ยวกูมาตอบให้นะครับทุกคนนะเจอกัน เอาบอกเจอกัน มือจิพาย
See you again
เจอกันเจอกันเจอกัน